ลูกติดกับสามี อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมากนะคะ มากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวแฟน เดี๋ยวลูก เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นคนกลางนะคะ หรือบางคนมีลูกติดทั้งสองฝ่ายนะคะ ควรจะมาฟัง คนที่มีลูกติดนะคะ มาบอกครูเยอะว่ามีปัญหากับลูกของสามีนะคะ มีปัญหากับลูกติด อันดับแรกครูจะบอกคนที่มีลูกติด ข้อที่หนึ่ง คนที่มีลูกติด ก็ต้องเลือกลูกมาก่อนอยู่แล้วนะคะ ลูกต้องมาก่อน บางคนอาจจะรับยากนะ อาจจะทำใจรับไม่ได้ แต่คนมีลูก ลูกต้องมาก่อนนะ สมมุติเรามีลูกใช่ไหมคะ เรามีลูกติด แล้วเราคบกับแฟนหรือเราเดทกับแฟนอยู่ แล้วทุกอย่างไปกันได้ดี แน่นอน แปลว่าลูกกับคู่ของคุณเนี่ยต้องไปด้วยกันได้สวย เราจะบังคับให้ให้คนที่มีลูกติดเนี่ยมาเลือกเราก่อนเนี่ย มันก็อาจจะยากสำหรับคนที่มีลูกติดเข้าใจไหมคะ อันนี้คุณต้องเข้าใจข้อนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีลูกติด หรือคุณคบกับคนที่มีลูกติด คือคนที่ไปเดทกับคนที่มีลูกเนี่ย ก็อาจจะวางตัวเองผิดตำแหน่ง คือไปวางตัวเองในในระดับเดียวกันกับลูกไม่ได้ คุณเนี่ยอยู่ในต้องวางตัวเองอยู่ในตำแหน่งของคนรักนะคะ ของคนรัก คือคือสมมุติคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกติดใช่ไหม คุณก็ต้องวางตำแหน่งตัวเองอยู่อยู่ในสถานะเนี้ยคู่รักของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ลูกติด ไม่ใช่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานะลูกที่เป็นระดับเดียวกัน เหมือนคุณเป็นลูกอีกคนนึง อันนั้นไม่ใช่นะคะ เราต้องมองกว้างกว่านั้น ไม่งั้นมันจะเกิดความอิจฉา มันจะเกิดความไม่พอใจ มันจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาเลือกลูกว่าเขาคือเราไปวางตัวเองผิดตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตตำแหน่งตัวเองด้วยว่าเอาตัวเองอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเราไปเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งของลูกเนี่ยแน่นอนมันจะน้อยใจได้นะคะ มันจะเกิดความน้อยใจแต่เราถ้าเราวางตัวเองอยู่ในตำแหน่งของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ อีกคนนึงเป็นผู้ใหญ่อีกคนนึงซึ่งเป็นคนรักของพ่อหรือแม่เนี่ย มันจะมองเห็นกว้างกว่า สามีครูก็มีลูกติด แล้วสามีครูก็เป็นและทำในแบบที่หลักการสอนมานะคะ ว่าควรจะทำ ก็คือ แน่นอนเขาเป็นคุณพ่อที่เขารักลูก เป็นเป็นโอกาสของคนที่ ไม่ได้มีลูกแล้วมองเห็นหรือกำลังเดทกับคนที่มีลูกเนี่ย เป็นโอกาสของคุณที่จะดูด้วยว่าคนนี้เป็นพ่อหรือแม่ที่ดีหรือเปล่า คุณมองแบบนั้นมากกว่านะคะ คุณมองว่าเขาเป็นพ่อที่ดี หรือไม่ดี เรามองแล้วเราชื่นชมว่าเขาเป็นพ่อที่ดีมากๆ นี่เป็นโอกาสโอกาสที่เราได้เห็นว่าโอ้โห แสดงว่าถ้าเขามีลูกกับเรา เขาจะเป็นพ่อที่ดีแบบนี้เหมือนกัน ให้เรามองอีกด้านหนึ่งเราก็จะได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเห็นว่า ถ้าเราไม่เข้าใจนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเรารับไม่ได้ เราก็เลิกเดทเขาซะ คือถ้าเรารับไม่ได้นะคะ เราไม่อยากเดทกับคนลูกติดอีกต่อไปแล้ว มัน เรารับไม่ได้เราไม่เข้าใจไม่จำเป็นจะต้องฝืนตัวเอง เข้าใจป่ะแต่ถ้าคุณรักกันรักที่ตัวตนของแฟนคุณถ้าคุณรักที่ตัวตนของแฟนคุณที่มีลูกติดเราจะรักทุกอย่างที่เป็นเขาด้วย เราต้องมาอยู่ทีมเขาเราต้องมาเป็นฝ่ายที่เอ่ออยู่ทีมเดียวกันกับเขาต่างหากไม่ใช่คนละทีมไม่ใช่ไม่ใช่แยกมาอีกทางหนึ่งว่าเธอจะเลือกลูกหรือเลือกฉัน นี่คือหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับแรกคือหัวใจก่อนเราใช้หัวใจว่าคนนี้ใช่สำหรับเราจริงไหม ถ้ามันใช่จริงๆ เรามองให้ลึกถ้าเราจะอยู่กับเขาเราอยู่กับสิ่งที่เขามีคือรักเขารักในทุกอย่างที่เขาเป็น แล้วทุกอย่างจะเปิดค่ะ ทางทุกอย่างจะเปิดให้เรานะคะเข้าใจที่ครูพูดไหมนี่ครูพูดด้วยความเอ่อด้วยประสบการณ์ที่ตัวเอง มีจริงๆแล้วก็พูดได้ด้วยเอาหลักการที่ที่ถูกต้องมาซึ่งเราใช้อยู่แล้ว แล้วมันก็ได้ผล นะคะมันได้ผลแล้วก็ลูก ลูกก็รักเรามากรักรักเหมือนแม่แท้ๆรักเหมือนแม่แท้ๆแล้วก็มีความเคารพมีความแบบมีความรักต่อเราให้เราเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาด้วยนะคะนี่คือผลลัพธ์ที่แท้จริงว่าน่ารักมากเลย